ครับสำหรับขั้นตอนการ switching กองทุนบนเว็บไซต์ FINNOMENA เป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ FINNOMENA จากนั้นกดลงชื่อเข้าใช้และกดที่ Port ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ จากนั้นครับเข้าไปเลือกแผนการลงทุนที่เราต้องการทำคำสั่ง switching กองทุนนะครับ จากนั้นกดปุ่มซื้อขายกองทุนครับ กดเลือกไปที่ Internet Trading ครับ หลังจากนั้นกดติ๊กฉันอ่านและยอมรับข้อตกลงในการใช้งานครับ และกดเพิ่มรายการซื้อขายสับเปลี่ยน เลือกไปที่เมนูสับเปลี่ยนด้านขวามือครับ เลือกกองทุนที่เราต้องการสับเปลี่ยนออกนะครับและจะต้องเป็นกองทุนที่อยู่ในแผนการลงทุนนั้นนะครับ และเลือกกองทุนที่เราต้องการสับเปลี่ยนเข้าครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมาอ่านรายละเอียดข้อมูลกองทุนด้านล่างนะครับ และกดเลือกวันที่เราต้องการทำรายการ และใส่จำนวนเงินที่เราต้องการสับเปลี่ยนออกครับ และกดเพิ่มลงในรายการ หลังจากนั้นกดยืนยันรายการครับ ตรวจสอบคำสั่งเป็นครั้งสุดท้ายครับ กดติ๊กถูกอ่านเงื่อนไขและข้อยอมรับข้อตกลงครับ ตรวจสอบข้อมูลการซื้อขายครับ และกดยืนยันคำสั่งซื้อขายครับ ใส่รหัสพิน 6 หลักครับ และกดยืนยันได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคำสั่งการ switching กองทุน แต่ถ้าใครต้องการจะแก้ไขคำสั่งนี้อีกครั้งนะครับ ให้เราไปยังที่หน้าแผนการลงทุนครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จากนั้นจะเห็นคำสั่งที่เราเพิ่งทำไปนะครับ เราสามารถกดกากบาทเพื่อลบคำสั่งนี้ออกและทำใหม่ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ